สวัสดีครับ Magpie Talk สาลิกามาคุย อี พี สี่สิบ กับผม OffChainon ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันหลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามนะครับ ทุกทีมลงสนามไปครบเรียบร้อยแล้วทั้ง ยี่สิบ ทีมนะครับ นิวคาสเซิลของเราประเดิมได้สวยนะครับ เปิดรังเซนต์เจมส์พาร์คทุบน้องใหม่อย่าง นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ รูปเกมเป็นของเราทั้งหมดนะครับ ถือว่าไม่ใช่งานยากสักเท่าไหร่สำหรับเกมแรกของนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้นะครับส่วนทีมอื่นๆครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านลิเวอร์พูลได้แค่เสมอครับ สเปอร์ฟอร์มฮอตเหลือเกินครับ ขึ้นนำจ่าฝูงส่วนซิตี้ เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ยิงแล้วยิงคนเดียว สอง ประตู ติดตามพร้อมกันในสาลิกามาคุย อี พี นี้นะครับ เริ่มจากทีมของเราก่อนละกันนะครับ นิวคาสเซิลชนะ ฟอเรสต์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของนิวคาสเซิลที่เจอกับ ฟอเรสต์ ครับ มีนิกโป๊ป คีแรนทริปเปียร์ ฟาเบียนแชร์ แดนเบิร์น แมตต์ทาร์เก็ต โจลินตัน บรูโน่ กิมาไรส์ โจวิลล็อก อลังแซง แม็กซิแมง คาลัมวิลสัน แล้วก็มิเกล อามิรอนครับ เอ็ดดี้ฮาวเลือกเปลี่ยนตำแหน่งเดียวถ้าเทียบกับเมื่อช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้ว นั่นก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูที่เป็นนิกโป๊ปครับ ได้ลงมาเล่นเป็นมือหนึ่งแทนที่ของมาร์ตินดูบราฟกานะครับเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมของนิวคาสเซิลแบบ one way นะครับ ไล่พับสนามบุกตลอดทั้งเกม โอกาสยิงมากกว่า ยี่สิบ ครั้ง ครองบอล หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วน ฟอเรสต์ มีโอกาสยิงน้อยมากครับ แล้วก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ เกมนี้นิกโป๊ปไม่ต้องออกแรงอะไรมากครับ ไม่ได้เจอบททดสอบอะไรที่ยากเกินไปนะครับ ส่วนหลายๆจังหวะของไม่ว่าจะเป็นเจสซี่ลินการ์ดหรือว่าตัวอื่นๆของ ฟอเรสต์ ก็โดนกองหลังเราเก็บเรียบหมดเลยครับ โดยเฉพาะฟาเบียนแชร์กับแดนเบิร์นนะครับไม่มีปัญหาในการจัดการกับแผงแนวรุกของ ฟอเรสต์ ครับ ส่วนของเราครับหลายๆคนโดดเด่นมากๆนะครับ โดยเฉพาะเกมตรงกลางที่เหนือกว่า ฟอเรสต์ อย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะบรูโน่ กิมาไรส์กับโจลินตันครับ สองคนนี้เล่นกันได้อย่างเข้าขานะครับ จังหวะแทงจังหวะลากเลื้อยของโจลินตันเด่นมากนะครับ เหลือจังหวะจบ เช่นเดียวกับมิเกล อามิรอนนะครับ ที่การหาช่องการหาพื้นที่แล้วก็ความเร็วดีเหลือเกินครับ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายและการตัดสินใจของอามิรอนยังเป็นปัญหาอยู่ส่วนบรูโน่ กิมาไรส์ไม่มีอะไรต้องพูดครับ จังหวะครอบครองบอล การเลือกที่จะจ่ายทะลุช่อง killer pass การไปกับบอล การลงมาช่วยเกมรับ ครบเครื่องจริงๆสำหรับมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลรายนี้นะครับ เราต้องมีผู้เล่นแบบบรูโน่ กิมาไรส์เข้ามาร่วมทีมอีกนะครับ จะทำให้ทีมนั้นยกระดับได้มากขึ้นครับ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆครับ นิกโป๊ปผมพูดไปแล้วนะครับ ไม่ได้เจอบททดสอบอะไร มีจังหวะเล่นบอลกับเท้าหลายครั้งก็ดูเหมือนว่าจะโอเคเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีจังหวะออกมาตัดบอลพลาดนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร แบ็กซ้ายแบ็กขวาครับ ทริปเปียร์กับทาร์เก็ต ก็ดูเงียบๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่ก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะครับ คู่เซนเตอร์ฮาฟครับ ฟาเบียนแชร์กับแดนเบิร์นนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าดีเหลือเกินนะครับ แดนเบิร์นก็ไม่มีเหตุผลที่จะไป drop เขา ทั้งที่ฟอร์มในช่วงฤดูกาลที่แล้วตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยก็โดดเด่น ฟาเบนแชร์เองเนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้นะครับลูกยิงผีจับยัดยิงไกลเข้าไปอย่างสวยงามทำให้เกมของนิวคาสเซิลที่พับสนามบุกแต่ว่าเจาะไม่เข้าเนี่ยนะครับก็ได้ลูกยิงไกลของแชร์เนี่ยแหละครับที่มาปลดล็อกนะครับก็ทำให้คู่นี้ก็น่าจะได้ลงสนามต่อไปในเกมหน้าที่จะเจอกับไบรตันนะครับส่วนสเวนบอตแมนเองคงต้องรอโอกาสที่จะเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงต่อไปแต่นั่นเป็นอะไรที่ทำให้ผู้เล่นตัวจริงนั้นก็ประมาทไม่ได้นะครับอย่างแชร์กับเบิร์นคุณมีสิทธิ์ที่จะเสียตำแหน่งตัวจริงเมื่อคุณฟอร์มตกนะครับมีบอตแมนกับลาเซลเนี่ยอยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองนะครับบอตแมนจริงๆก็ได้ลงมานะครับในเกมที่แล้วแต่ว่าลงมาในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับก็ไม่ได้เห็นอะไรสักเท่าไหร่นะครับส่วนกองกลางครับโจลินตันกับบรูโน่ผมยกให้เป็นสองคนที่โดดเด่นมากๆในเกมที่เราชนะฟอเรสต์นะครับโจวิลล็อกยังคงต้องปรับจังหวะนะครับลงมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกที่ขยับขึ้นไปสูงกว่าโจลินตันกับบรูโน่แต่ว่า จังหวะหลายๆจังหวะมันดูติดๆขัดๆอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรสำหรับเกมที่ผ่านมาสำหรับโจวิลล็อกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า จะให้ดีเนี่ยอยากจะได้ร่างตอนที่ย้ายมาจากอาร์เซนอลแบบยืมตัวตอนนั้นมากกว่านะครับสำหรับโจวิลล็อกสามประสานในแดนหน้าครับผมพูดไปในไลฟ์นะครับว่าสามคนนี้ห้ามเจ็บห้ามขาดห้ามตายเพราะว่าผู้เล่นสำรองเนี่ยแทนสามคนนี้ไม่ได้เลยครับอแลงซังแม็กซิแมงคาลัมวิลสันและมิเกลอามิรอนครับถ้าเราไม่ได้ผู้เล่นมาใหม่สามคนนี้ห้ามเจ็บเด็ดขาดนะครับมิเช่นนั้นแล้วเนี่ยพิษสงในแนวรุกของเราก็จะหายไปเยอะเลยครับแม็กซิแมงโดดเด่นมากครับจังหวะไหนควรเลี้ยงจังหวะไหนควรจ่ายเขาทำได้ดีมากขึ้นนะครับมิเกลอามิรอนจังหวะสอดหาช่องอย่างที่ผมบอกไปดีมากๆครับความเร็วการไล่บอลการแย่งบอลดีมากเหลือจังหวะสุดท้ายนะการเข้าทำการตัดสินใจและ แหมเท้าขวาแกใช้ไม่ได้เลยมั้งครับอามิรอนจังหวะในช่วงครึ่งแรกน่าเสียดายเหลือเกินนะครับคือบอลมันมาเข้าขวาแล้วอามิรอนแกก็ไม่ยิงนะแกม้วนกลับมาจ่ายย้อนกลับมาก็น่าเสียดายไปนะครับส่วนคาร์ลวิลสันครับเกมนี้เนี่ยครึ่งแรกค่อนข้างเงียบนะครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงกว่าถึงจะมีโอกาสยิงครั้งแรกแต่อย่าให้บอลมาถึงเท้าวิลสันนะครับบทพิสูจน์มาแล้วนะครับครึ่งหลังเนี่ยโจลินตันจ่ายเข้าไปวิลสันโฉบเข้ามาแล้วดีดโอ้โหมันมันเข้าไปได้ยังไงเนี่ยผมก็ยังยังอึ้งอยู่เลยนะครับลูกที่เราได้ประตูที่สองจากคาร์ลวิลสันนะครับสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกครับมีวิลสันอยู่ข้างหน้าดีกว่ามีคริสวูดค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นสามคนนี้ห้ามเจ็บห้ามขาดห้ามตายแน่นอนนะฮะแล้วเราก็หวังใจว่าจะมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทีมเพื่อจะมาปรับปรุงแนวรุกให้ดียิ่งขึ้นไปกว่านี้นะครับนี่คือภาพรวมคร่าวๆของเกม นิวคาสเซิลชนะ ฟอเรสต์ สองประตูต่อศูนย์นะครับยังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงกันต่อไปนะครับการที่ครอบครองบอลการ pressing ที่ทำได้ดีขึ้นนะครับนี่เป็นนิวคาสเซิลโฉมใหม่ นะครับหลายคนบอกว่าโอ้โหนี่เปอร์เซ็นต์การครองบอลการเข้าทำรูปแบบเกมนึกว่าแมนซิตี้นะครับเราทำได้ดีขึ้นครับแต่หวังว่าอะไรครับเกมแรกกับฟอเรสต์เป็นทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นมามันอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากเกมหน้าครับที่จะเจอกับไบรตันเนี่ยแหละครับของจริงครับเราจะไปเยือนไบรตันซึ่งฟอร์มแรงมากๆนะครับเพิ่งบุกไปเอาชนะแมนยูไนเต็ดมาสองประตูต่อหนึ่งแล้วทีมของแกรมบอตเตอร์เนี่ยโอ้โหคือการต่อบอลการเคลื่อนที่เขาเสียผู้เล่นตัวหลักไปเนี่ยไม่ทำให้รูปแบบของทีมแท็กติกของทีมนั้นเสียไปเลยนะครับหลายๆคนนะทรอสซาปาสคาลโกรสดานิเวลเบกนะครับเด่นมากๆเลยนะครับในเกมที่บุกไปชนะยูไนเต็ดนะครับเพราะฉะนั้นเกมหน้านี่แหละครับน่าจะเป็นบทพิสูจน์ที่ยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งของนิวคาสเซิลและเราต้องไปเล่นเป็นทีมเยือนด้วยในวันเสาร์ที่สิบสามสิงหาคมนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องตามดูกันต่อไปว่าในเกมแมตช์หน้าจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาครับไม่ว่าจะเป็นเฟรเซอร์ลองสตาฟวูดเมอร์ฟี่แล้วก็บอตแมนนะครับเวลาน้อยเกินไปนะยังไม่ค่อยได้เห็นอะไรเท่าไหร่นะครับส่วนแผนเตะมุมของ Forest ในเกมนั้นก็เป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์มากๆนะครับคือไม่มีผู้เล่นในกรอบเขตโทษเลยนะครับผู้เล่นเนี่ยไปอยู่ข้างหลังหมดนะครับนอกกรอบเขตโทษหมดแล้วก็โถมเข้ามาพร้อมกันปรากฏบอลเข้ามือนิกโป๊ปครับมาทำทำไมก่อนนะครับทำทำไมนะคือจริงๆตอนซ้อมมามันอาจจะได้ผลนะครับแต่ว่าพอใช้จริงปรากฏว่ามันไม่ได้ผลนะครับนี่ก็คือบทสรุปครับของ Newcastle กับ Forest สองต่อศูนย์นะครับเพื่อนๆให้ใครเป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับผมเลือกยากมากครับคือแชร์เนี่ยเป็นคนที่ทำให้ทีมปลดล็อกได้ประตูแรกนะครับแล้วก็เกมรับก็เก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับบรูโน่ กิมาไรส์โดดเด่นมากๆนะครับหลายๆจังหวะการจ่ายบอลทะลุช่องของเขาการพาบอลไปข้างหน้าการลงมาช่วยตัดเกมเช่นเช่นเดียวกันกับโจลินตันนะครับความแข็งแกร่งของเขาแล้วก็มีหลายจังหวะที่โดดเด่นมากๆนะครับสำหรับผมนะครับ Man of the Match ในเกมนี้ก็หนีไม่พ้นสามคนนี้เลยครับฟาเบียนแชร์โจลินตันแล้วก็บรูโน่ กิมาไรส์นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองแลกเปลี่ยนกันมาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของสาลิกามาคุยนะครับไปดูผลคู่อื่นๆที่น่าสนใจครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสักครู่บอกไปแล้วนะครับแพ้คาบ้านต่อไบรตันหนึ่งประตูต่อสองนะครับเป็นการประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกนัดแรกของกุนซือใหม่อย่างเอริกเทนฮากที่ไม่สวยเอาซะเลยนะครับและแมนยูมีปัญหาอีกเยอะให้ต้องปรับปรุงนะครับฟอร์มการเล่นสวยๆในช่วงปรีซีซั่นอาจจะเป็นภาพลวงตาในช่วงที่ทีมคู่แข่งนั้นยังไม่ฟิตหรือเปล่านะครับแต่ว่าคู่กลางของแมนยูอย่างเฟร็ดกับสกอตต์แม็กโทมิเน่ถ้าต้องใช้คู่นี้สู้ทีมหัวตารางไม่ได้แน่นอนนะครับนี่ไม่ได้เข้าข้างนิวคาสเซิลนะครับสกอตต์แม็กโทมิเน่กับเฟร็ดเนี่ยยังสู้โจลินตันกับบรูโน่กิมาไรส์ไม่ได้เลยนะครับเอาว่ากันตามตรงนะฮะถ้าแมนยูอยากจะดีกว่านี้อยากจะมีลุ้นแชมป์เนี่ยคุณจะใช้คู่กลางเป็นเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่จริงเหรอฮะ ไม่ได้นะครับ คู่นี้ไม่ได้จริงๆนะครับ ส่วนกองหน้าก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ พอมาเซียลที่ฟอร์มแรงในช่วงปรีซีซั่นมาเจ็บ โรนัลโดยังไม่ฟิต กลายเป็นว่าไม่มีคนเล่นกองหน้าครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องหวังพึ่งโรนัลโดนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวสำรองลงมา ถ้าพี่โดยังหาทีมใหม่ไม่ได้ก็คงต้องอยู่กับแมนยูในตำแหน่งหน้าเป้าต่อไปนะครับ เชลซีเล่นไม่ค่อยสวยครับ แฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์พอสมควร ความฟิตยังไม่ค่อยเข้าที่ และการที่เล่นแบบไม่มีหน้าเป้าจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องตามกันต่อ แต่อย่างน้อยเชลซีได้ สาม คะแนนนะครับ ลิเวอร์พูลบ้างครับ ลิเวอร์พูลเปิดหัวมาไม่สวยครับ เกือบเอาตัวไม่รอดครับ ฟูแล่มเล่นดีเหลือเกินครับ ลิเวอร์พูลเองโอกาสก็เยอะนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วต้องไล่ตามตีเสมอฟูแล่ม สอง ประตูต่อสอง ข่าวดีก็คือดาร์วินนูนเยสยิงอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับว่าเขาไม่ใช่ของปลอมนะครับ นูนเยสถ้าจูนกันติดกับเพื่อนร่วมทีมเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าน่ากลัวมากๆเลยสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ส่งสัญญาณไปถึงเจอร์เก้นคล็อปก็คือว่านูนเยสพร้อมที่จะลงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแทนที่ของโรเบโตเฟอร์มิโนแล้วหรือยังหลังจากที่ยิง สอง นัดติดแบบนี้นะครับ ส่วนซิตี้ครับ โอ้โห เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ครับ คมกริบเลยครับ สอง ประตูของเขาเหมาคนเดียว สอง ลูกให้ซิตี้นั้นบุกไปชนะเวสต์แฮม สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ด้วยรูปแบบที่ครองเกมเอาไว้ได้ทั้งหมดครับ แต่ดูเหมือนว่าความฟิตของทั้งเวสต์แฮมแล้วก็ซิตี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับ ฮาแลนด์เองก็ยังไม่ได้เข้ากับเพื่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีจังหวะที่วิ่งทำทางเกอร์หลายครั้งนะครับ คือดูซิตี้เล่นแล้วก็เป๊ปอาจจะสั่งมานะครับว่าอย่าเสียบอลยาก ถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่ให้เข้าแบบ ทีเด็ดที่ขาดหรือเสี่ยงจ่ายเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือคือซิตี้เนี่ยเน้นการถ่ายบอลไปมาเยอะมากนะครับคือไม่เสี่ยงเลยครับเล่นแบบประคองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นำมาสู่ประตูสองประตูในเกมนั้นนั่นเองนะครับดูแล้วยังต้องปรับตัวอยู่นะครับฮาแลนด์ตีรถเปล่าไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับส่วนอาร์เซนอลกับสเปอร์สองทีมจากลอนดอนนะครับฟอร์มหรูฟอร์มแรงเลยครับอาร์เซนอลอาจจะไม่ได้หรูเท่าช่วงปรีซีซั่นครับแต่ก็เก็บชัยไปได้ไม่ยากนักนะครับจากบ้านของคริสตัลพาเลสนะครับแม้ว่าพาเลสเองก็แก้เกมในครึ่งหลังมาดีแต่ก็ยังดีไม่พอที่จะเจาะประตูอาร์เซนอลได้นะครับอารอน แรมเดลเซฟแล้วเซฟอีกเซฟเหลือเกินนะครับส่วนกาเบรียลเชซุสครับเกมแรกในพรีเมียร์ลีกยังยิงไม่ได้แต่ในปรีซีซั่นยิงกระจายแมตช์หน้าอาจจะมีประตูนะครับส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์ของอันโตนิโอคอนเต้ครับยึดผู้เล่นชุดเดิมจากฤดูกาลที่แล้วเป็นหลักนะครับผู้เล่นชุดใหม่ตัวใหม่ที่ซื้อเข้ามาอาจจะต้องรอโอกาสหรือว่าเป็นสำรองไปก่อนนะครับคอนเต้ก็บอกว่าก็ชุดที่แล้วก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับก็อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนอะไรคนที่มาใหม่ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองและนั่นก็เป็นสิ่งที่คอนเต้น่าจะคิดถูกนะครับเพราะว่าเกมแรกของสเปอร์ยิงไปถึง สี่ต่อหนึ่ง ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับหลายๆทีมโหดมากๆเลยนะครับหลายๆทีมยังต้องปรับกันต่อไปส่วนนิวคาสเซิลของเราครับก็ดูเข้าที่เข้าทางครับความฟิตการไล่ pressing การต่อบอลดูมีรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เห็นแล้วมันชื่นใจเล่นแบบนี้แล้วมันชื่นใจจริงๆนะครับแต่ ก็หวังใจว่าก่อนที่จะปิดตลาดซื้อขายนักเตะในวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยเราจะได้ผู้เล่นหน้าใหม่มาเสริมทัพโดยเฉพาะผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกนะครับต้องการอย่างมากเลยนะครับจะเป็นกองหน้าจะเป็นปีกอะไรก็ได้ครับขอมาก่อนนะครับรีบๆมาด่วนๆเลยครับจะได้มีเวลามาปรับตัวกับทีมด้วยนะครับเพราะว่าถ้าจะหวังพึ่งแม็กซิแมงวิลสันอเมรอนไปจนจบฤดูกาล ไม่น่าจะไหวแล้วครับในการยืนระยะนะครับอย่างคนที่มีข่าวกับเรามากๆเจมส์แมดิสันเกมนัดแรกกับเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้ก็ทำแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับแล้วก็โดดเด่นพอๆกับยูริทิลมันส์เลยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าเราจะได้ใครมาเสริมทัพอีกหรือเปล่าก่อนจะถึงวันที่หนึ่งกันยายนนี้ขอให้ได้เถอะสาธุนะครับทีมกำลังมาแล้วฟอร์มกำลังโอเคเลยนะครับนัดหน้าครับเราจะไปเยือนไบรตันและเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับคุยหลังเกมเกมหน้านะครับถ้าไม่ติดอะไรครับจะมาไลฟ์ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook ของสาลิกามาคุย Magpie Talk กันอย่างแน่นอนนะครับคราวที่แล้ว YouTube มีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ว่าเสาร์หน้าสิบสามสิงหาคมครับเจอกันแน่นอนทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ